คุณแม่นั่งอยู่ในห้องนี้แล้วตัดสินใจจะสร้างท่าน องค์ที่มีความสูง 21 เมตร เท่ากับพระอริยธารา 21 ปาง ดูไปที่ธงมนต์ เราจะเห็นพระอริยธาราทั้งหมดมี 21 ปาง จะมีกรีนทาราเป็นควีนของทาราทุกพระองค์ องค์กรีนทาราเนี่ย คือควีนเลย คือราชินีของทาราทุกพระองค์สีเขียว แล้วก็จะมี White Tara Red Tara Black Tara เยอะแยะ 21 เราจึงสร้างองค์ท่าน 21 เมตร เพื่อระลึกถึงทาราทุกพระองค์ เราจะเห็นในห้องนี้จะมีศิลปะ ที่มีคนถวายท่าน นี่ก็เป็นเพนติ้ง ที่มาจากประเทศ ภูฏาน นี่ Royal Family ของภูฏานถวายมา ถวายท่าน เพราะภูฏานมองโกเลีย ภูฏาน ทิเบต เนปาล สิกขิม ในทิเบต ในฝ่ายวชิรญาณ ท่านคือพระพุทธเจ้าในเพศแม่ เพราะฉะนั้นจะเห็นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์อยู่ที่เหนือมงกุฎท่าน เห็นไหมลูก เรากราบท่าน เรากราบพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เห็นไหม พระบาทข้างซ้ายอยู่ในท่าสมาธิมั่นคง พระบาทข้างขวาเป็นประโยชน์ ดอกบัวรองรับ พระหัตถ์ข้างขวาให้พรเราทุกวันเลย ใครมีท่านไปก็รู้ว่าท่านให้พรเราอยู่ทุกวัน เมื่อเราอยู่กับท่าน ท่านอยู่กับเรา ท่านขจัดความกลัว ขจัดความไม่ดี ขจัดอุปสรรค และเวลาที่เรา ระลึกถึงท่านเนี่ย คุณธรรมของท่านที่เราใช้เนี่ย จะเปลี่ยนร้ายกลายดี เนี่ยเปลี่ยนร้ายกลายดี ท่านไม่กลัวความยากลำบาก ทุกครั้งที่ธงมนต์พัดไป เดี๋ยวเธอจะเห็นสถูปมนตราจะมีธงมนต์ที่พัด มนตราโอมตะเรตุตะเรตุเรสวหะจะไปถูกต้องกับคนทุกคนทุกชนชั้นวรรณะเพศวัยทุกศาสนาด้วย ไม่มีเลือกปฏิบัติเลย ทั้งคนดีและคนเลว เปลี่ยนร้ายกลายดี เปลี่ยนคนเลวให้เป็นคนดีได้ ถ้าใช้คุณธรรมนี้ พระหัตถ์ข้างซ้ายที่เสมอไหล่มีดอกบัวพาดคือ การใช้ปัญญา พระองค์มีปัญญาขจัดความกลัว ให้อภัยอย่างลึกซึ้ง มีกุศโลบายในการช่วยเหลือ และ การคิดอย่างนี้ประเสริฐแล้วลูก พึ่งตัวเองให้ได้นะ เธอต้องคิดนะ ว่า 15 ปีเสถียรธรรมสถานทำงานด้วยหัวใจแม่หัวใจโพธิสัตว์เพราะมีคุณธรรมของท่านเนี่ย มันทำให้เกิดความ success ในทุกวันนี้ นี่คือไวท์ทารา สีขาวอันนี้มีเมตตา องค์นี้ก็จะอายุยืนอย่างเงี้ยค่ะ มีเมตตา องค์นี้ก็คือกรีนทารา อันนี้ได้รับ มาจาก Royal Family จากภูฏานอันนี้คือกรีนทาราจริงๆท่านจะต้องสีเขียว เดี๋ยวเราเดินผ่านตรงนี้เราก็มองเห็นท่านอันนี้มาจากทิเบต มองโกเลียทิเบตเนปาลอินเดียอินโดนีเซีย ญี่ปุ่นจีนเนี่ยค่ะบราซิลท่านก็มาจากทั่วแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเข้ามาในห้องนี้ไม่ต้องแอบดูอะไรหรอก ดูใจตัวเอง ทุกอย่างเธอนั่งอยู่ center protect อยู่แล้ว เดี๋ยวจะนำอธิษฐานตั้งใจนะไม่ต้องอ้อนวอนขอนะตั้งใจมั่นที่จะทำให้สำเร็จเปลี่ยนร้ายกายดีทำขี้ให้เป็นปุ๋ยแต่เธอต้องมั่นคง สงบเย็นแล้วเป็นประโยชน์มั่นคงในการที่จะดีดตัวเองออกไปเป็นประโยชน์ยากอย่างไรก็จะทำให้สำเร็จและต้องให้อภัยตัวเองด้วย